สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับสำหรับ iPhone 14 นะครับผ่อนจาก dtac นะครับ วันนี้เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็มีหลายราคานะครับ แล้วก็มีหลายรุ่นนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำทีละรุ่นให้ท่านผู้ชมได้ อ่ารับรู้นะครับสำหรับโปรมือถือจาก dtac นะครับ วันนี้นะครับจะเป็นเฉพาะ iPhone 14 เท่านั้นนะครับ มาที่รุ่นแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mid Year Sale นะครับ iPhone 14 ผ่อนเริ่มแค่เดือนละ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ วันนี้นะครับถึง สามสิบ มิถุนายนเท่านั้นนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมสำหรับ iPhone 14 ตัวนี้นะครับ ผ่อนเริ่ม ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ มาต่อที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น iPhone 14 Pro Max นะครับ ผ่อนเริ่มแค่ เก้าร้อยสิบสอง บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max นะครับ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนนะครับ iPhone ที่ อ่าราคาเบาๆ สบายๆนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max นะครับ เก้าร้อยสิบสอง บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ มาต่ออีกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น iPhone 14 Pro นะครับ ผ่อนเริ่มแค่ แปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบหก เดือนเช่นกันนะครับ สำหรับตัว iPhone 14 Pro นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เริ่มแค่ แปดร้อยยี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมาต่ออีกที่หนึ่งรุ่นกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น iPhone สิบสี่ Pro เอ่อ iPhone สิบสี่ Plus นะครับ ตัวนี้ผ่อนเริ่มแค่ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนเช่นกันนะครับสำหรับ iPhone 14 Plus นะครับ ต่อมาก็จะเป็น iPhone 14 นะครับ ตัวนี้ ผ่อน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทเช่นกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบหก เดือนเช่นกันนะครับ สำหรับตัว iPhone 14 เป็นตัวที่ผ่อนถูกที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ก็ลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม หากใครที่สนใจนะครับ ติดต่อที่ dtac Shop ทุกสาขาหรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมส่งฟรีถึงบ้าน หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายน หกหก นะครับ เงื่อนไขเป็นตามบริษัทกำหนดนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ